สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูซิว่าใครกำลังแอบส่องคุณอยู่ คนที่ส่องคุณอยู่เป็นเจ้านายเป็นเพื่อน เป็นแฟน เป็นคนรู้ใจ เป็นคนเคยรัก หรือเขาเป็นใคร ส่องทำไม เขาส่องทำไม <laughs> เราไปดูกัน มากันที่ธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ มาดูซิว่าใครกำลังแอบส่องคุณอยู่ ลมมิถุนตุลกุมไปดูกัน มีไหมมีใครส่องไหมมีประเด็นเป็นกับคนเก่าๆ หรือว่าคนที่เคยรัก คนที่เคยมีใจ คนที่เป็นเจ้าหนี้เราเป็นเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ ก็ได้ มาเรามาดูกัน โอ้โห คนที่เคยทำให้เราเจ็บเหรอ คนที่ห่างไกลไกลปูนเลย คนที่เคยเพื่อน โอ้ มีเพื่อนส่องด้วยนะเพื่อนกัลยาณมิตร มีเพื่อน คนที่เคยทะเลาะกันเพื่อนทะเลาะกันไหม เคยทะเลาะกับเพื่อนไหมจ๊ะตอนนี้ ที่ผ่านมาทะเลาะกับเพื่อนมาไหม ใครกำลังแอบส่องเราอยู่เหรอ ขอดูก่อนนะ โอ้ คนที่เป็นประเด็นค่ะ คนที่เคยเป็นทั้งความทุกข์ความสุขในเวลาเดียวกัน คนที่เคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรา <laughs> มีไหมที่ผ่านมาในชีวิต มีไหมที่ผ่านมาในชีวิต มีเจ้ากรรมนายเวรของเราไหม คนที่เขาไม่หวังดีกับเราก็ได้นะมันมองดูไพ่ว่า คนที่เขาไม่หวังดีกับคุณก็ได้ศัตรูในที่ลับก็ได้นะคะ มองถึงคำว่าศัตรูในที่ลับก็ได้ค่ะ มันเป็นลักษณะแบบนั้น ล่มมิถุนตุลกุมค่ะ ใครกำลังแอบส่องคุณอยู่ อาจารย์มองไพ่ได้หลายประเด็นเลยนะหนึ่งเพื่อนกัลยาณมิตรคนที่เคยเป็นเพื่อนด้วย คนที่เคยรู้จักกันเคยเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้ คนที่มีเรื่องผิดใจกัน มีปากมีเสียงกัน หรือมีเรื่องเข้าใจผิดหรือผิดใจก็ได้ ก็ได้นะ ก็มีอยู่ด้วยนะคะ คนที่เป็นคนรักก็ได้ เป็นคนรักเป็นเจ้ากรรมนายเวรอะ <laughs> มีไหมที่ผ่านมาเคยรักใครสักคนหนึ่งอะ เคยรักใครสักคนแล้วก็มันเป็นประเด็นเป็นปัญหาหรือความสัมพันธ์นี้ไม่ชัดเจนกันมาแต่เก่าก่อน ถามว่าใครกำลังแอบส่องคุณจู อาจจะเป็นคนที่ดูนิ่งๆ สุขุม ในลักษณะของคนที่สองนะเป็นคนที่มีท่าทีนิ่งสุขุมและตึกตอง มากกว่าเป็นคนที่อารมณ์แรงๆอาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนร่วมงานได้ หรือคนที่ติดตามคุณในโลกออนไลน์แบบว่าเขาติดตามเราอยากศึกษาพฤติกรรมของเราอยากรู้เรากัลยาณมิตร หรือคนที่มองดูเหมือนคนที่เริ่มสนใจคุณก็ได้นะดูคุณมีเสน่ห์ไหมดูเรามีเสน่ห์ กับเพศตรงข้ามประเภทเดียวกันแล้วก็เป็นที่น่าหมั่นไส้กับคนหลายๆคนแม้กระทั่งเพื่อนฝูงกันเอง <laughs> โอ้โจทย์เยอะเหรอจ๊ะ <laughs> โจทย์เยอะหรือเปล่าถ้าโจทย์เยอะก็มีนะไอ้เจตนาที่จะส่องเนี่ย คือเหมือนกับอะไรกับอยากรู้อ่ะมาดูกันว่าเขาส่องเราทำไมนี่คนที่จะส่องคุณเขาอาจจะอยากรู้คุณนั่นแหละอย่างที่บอกว่าคนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรคนที่เคยเป็นเพื่อนคนที่มีปากมีเสียงคนที่มีความขัดแย้งกับคุณคนที่มีประเด็นกับคุณหรือคนที่เคยทำอะไรลับหลังคุณตอนนี้มีคนนินทาอยู่ด้วยส่องแล้วนินทาเราก็อยากรู้ความเป็นไปของชีวิตเราแล้วแหละ เขาส่องเราทำไม เจตนาของการส่องเนี้ยมันคืออะไรเขาส่องเราทำไมเนี่ยมองถึงคนรักเก่าได้นะคนรักเก่าคนนี้มีประเด็นด้วยคนที่เป็นคนเก่าคนไกลคนมีหน้าตาดีทางสังคมแต่ดูสุขุม มีหลายคนนะมันดูมีหลายคนน่ะจากที่มอง คนที่เคยมีความฝันร่วมกับคุณก็ได้ คนที่เขาเคยขายฝันกับคุณเนี่ยเราจะรักกันมั่นยืนยงเราจะชอบกันรักกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะลักษณะแบบนั้นก็มีหรือบางคนหน้าตาดีด้วยแหละ เป็นที่รู้จักในโซเชียลต่างๆก็ได้เหมือนกัน นะคนที่ส่องอยู่นะหลายคนทีเดียวไปประเด็นกับใครมั่งมายเนี่ยนะศัตรูในที่ลับก็มีคนที่ส่องเขาคิดว่าแบบเขาไม่ชอบหน้าเราเขาเกลียดขี้หน้าเรา เขาไม่รักเราเหมือนที่หน้าฉากที่เขาเป็นคนที่พูดจาดีต่อหน้าพูดจาเราดีคอยตามเราทุกอย่างแต่ลับหลังเอาเราไปนินทาว่าร้ายมองถึงเพื่อนกัลยาณมิตรมองถึงคนที่เป็นศัตรูมองถึงคนที่คุณทำงานอยู่หรือว่าคนที่ส่องคุณก็คือคนที่แบบเขาติดตามเราอยู่อ่ะพวกติดตามเราอยู่อ่ะคุณเป็นสายยูทูบเบอร์เป็น influ ไหมหรือคนที่ทำคอนเทนต์อะไรก็ตามนั่นน่ะมีคนส่องอยู่ เขาอยากดูว่าคุณจะทำคอนเทนต์อะไรต่อไปหรือเปล่า <laughs> อารมณ์นั้นเขาส่องทำไมเจตนาในการส่องเขาส่องทำไม ส่องทำไมส่องเพื่ออะไร ดูสิ เขาส่องทำไมเจตนาของการส่องเขาคิดถึงนะ เขาอยากรู้เขาคิดถึงเขายังรักใช่ ใช่เขาอยากรู้ว่าตอนนี้ชีวิตคุณเป็นยังไงนั่นแหละคุณทำอะไรอยู่ชีวิตเป็นแบบไหน มีความเป็นอยู่อย่างไรมีชีวิตที่สบายดีไหมเพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไร เพื่อเขาคนอยากรู้เขาก็ส่องเพื่อความสุขของเขาอะเพื่อความสุขเพื่อความบันเทิงของเขา เพื่อความสุขเพื่อความบันเทิงของเขา เขาส่องแล้วเขาสบายใจก็ให้เขาส่องไป เขาอาจจะส่องแล้วก็มีความสุขเขาอาจจะเอาเราไปนินทาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ เขาส่องเราทำไมเหรอ เขาส่องเราทำไมเขาอยากรู้ว่าเราทำอะไรหรืออย่ายุ่งไหม เขาอยากรู้คุณจริงๆนะคุณไปทำอะไรเขา คุณไปทำอะไรให้เขาอยากรู้ขนาดนี้เนี่ย <laughs> คุณไปทำอะไรให้เขาอยากรู้ชีวิต ทำเป็นเซเลบจ้ะเขาอยากจะรู้ชีวิตคุณน่ะจริงๆเขาอยากรู้ชีวิตคุณมากเลยว่าชีวิตความเป็นไปของคุณนะตอนนี้ชีวิตคุณเป็นยังไงบ้างก่อนสบายดีป่ะล่ะงานการเยอะไหม มีความทุกข์เดือดเนื้อร้อนใจอะไร ส่อง เหมือนส่องแล้วก็ จะมองถึง อาจจะเป็นด้วยความเป็นห่วงก็ได้มีคนเป็นห่วงด้วยนะ มีนะมีคนเป็นห่วงด้วยคนที่คุณเคยรักแต่เขาเป็นห่วง ใช่เขามีความเป็นห่วงเป็นใย เขาอยากรู้แหละว่าชีวิตคุณเกาะติดเหมือนเป็น FC คุณเลยเนี่ยคนเนี้ย เหมือนเป็น FC อ่ะเหมือนเขา เคยติดตามเราเขาอยากรู้เรื่องของเรา เขาอยากรู้ปัญหาชีวิตของเราเขาอยากรู้ว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงอะไรอย่างเงี้ย แปลกๆเนาะอยากรู้เรื่องของชาวบ้านทำไมเนี่ย <laughs> อาจจะคิดว่าเรื่องชาวบ้านเป็นงานของเขาก็ได้นะ ใช่ปะ หรือว่าอาจจะส่องเพื่อแบบว่าดูว่า เขาเรียกอะไรอะ ดูว่าคุณเป็น ถ้าคุณสบายดีมันก็น่าผิดหวังอะไรอย่างงี้ป่ะ อ่ะเขาส่องคุณแล้วเขาส่องทำไมเหรอ เขาส่องเพราะว่า เขาตัวเขาเองอะ ยังวางไม่ลงก็ได้ เขาอาจจะรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของเราสองคนไม่ว่าเป็นความสัมพันธ์แบบไหนนะเขายังวางคุณไม่ได้ มันเหมือนมีภาระหรือมันมีเรื่องที่ติดค้างคาใจกันอะ จะหมายถึงคนรักเก่าได้ หรือว่าอาจจะเป็นอะไรกับคุณที่เป็นประเด็นเป็นเพื่อนที่ยังไม่ได้เคลียร์กันก็ได้หรือเป็นความรู้สึกที่อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ค้างคากันก็ได้ อยาก บางทีเขาก็อยาก รู้เกี่ยวกับคุณอ่ะ ความสัมพันธ์ความคิดความอ่าน ความ รู้สึกในใจประมาณนี้ เขาส่องแล้วเขาคิดยังไง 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 เขาอยากกลับมาคุยด้วยนะเขาก็รักคุณแหละเขาก็มีความรักคุณแหละใช่ เขายังมีความน่ะจะมาดูตรงนี้ทำไมอ่ะ จริงบางทีเขาก็ส่องเพราะว่าเขาก็อยากรู้แหละเขาก็อยากจะคุยกับคุณมันมีความอะไรอาวรณ์มีความผูกพันนิสัยใยบางๆอยู่ตรงนี้ค่ะถึงแม้เราจะต่างคนต่างเดินหรือว่าโชคชะตาจะนำพาให้ความรู้สึกบางทีอ่ะเราทะเลาะกันเราทะเลาะกันเราต่างคนต่างไปก็อยากรู้แหละสบายดีไหมอ่ะชีวิตเป็นยังไงบ้างก็อาจจะอยากถามสารทุกข์สุขดิบก็อยากจะรู้ความเป็นไป จริงๆ อารมณ์ประมาณนี้ ใช่หรือว่าบางคนที่เคยทำผิดกับคุณนะไม่ว่าใครที่เคยทำผิดอะไรกับคุณมาเขาส่องเพราะว่าเขาก็เสียใจในการพูดหรือในการกระทำอะไรกับคุณถ้าเขาทำอะไรให้คุณเสียใจผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากแบบอยากจะขอโทษนะเขาก็อยากจะบอกว่าเขาสิ่งที่ผ่านมาบางทีการทำอะไรของเขาอาจจะตัดสินใจผิดหรือทำอะไรผิดไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ได้ส่องแล้วเขาไม่หวังดีหรอก จากที่มองในไพ่หรือเขาอาจจะมองว่าเอ๊ะเราสองคนยังสามารถกลับมาคุยกันได้ไหมอะยังมีใจที่ดีต่อกันไหมยังสามารถที่จะกลับมาประสานกันยังสามารถกลับมาคุยกันสามารถกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมเขาก็รอคุณอยู่หรือว่าเขาอาจจะคิดว่าเอ๊ะคุณอาจจะเงียบหายไปทำไมอยู่ในที่ของตัวเองไม่ได้สนใจง้องอนหรือไม่ได้สนใจในความสัมพันธ์เลยทุกๆสถานะที่เขาคิดอย่างนั้นค่ะบางคนก็รอคุณไปง้อรอคุณทักกลับไปก่อนหรือว่าบางทีบางคนก็อาจจะไม่กล้าทักมาก็เลยอยากรู้แหละว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะไหมถ้าจะทักมาช่วงนี้บางคนก็อาจจะดูฤกษ์ดูยามหน่อยว่าถ้าทักไปตอนนี้แล้วเขาจะดีด้วยไหมควรจะทักในเวลาไหนดีควรจะทักวันไหนดีวันเวลาเหมือนฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่อะ <laughs> โอเคไหมอ่ะส่องก็เรียกว่าเขาส่องก็ส่องไปเราก็บันเทิงเริงใจไปเขาส่องเพื่อความสุขความบันเทิงของเขาก็ได้นะจ๊ะลมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเห็นตัวอะไรไหมคุณเห็นลูกอาจารย์ไหมเนี่ยลูกของอาจารย์เพิ่งจะขวบกว่าๆเนี่ยดูตัวลูกของอาจารย์ อาจารย์เป็นไรไม่รู้เลี้ยงลูกลูกก็อ้วนเลี้ยงแมวแมวก็อ้วนเนี่ยแค่ตูดครึ่งเดียวเองนะ <laughs> ชาไทย <laughs> ไหนยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มให้โอ้ยิ้มให้ FC หน่อยชาไทย อ่ะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ